เดี๋ยวคลิปนี้ครับจะมาสอนถ่ายรูปนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยยังไม่ส่งรูปมานะครับ ยังไงก็รอดูแล้วกันครับ
ถ้าอยากเติมเกมต้อง Pay to Win รวดเร็ว ปลอดภัย เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถูกใจสายเปย์แน่นอนฮะ
ตอนนี้นะฮะก็เหลือรางวัลนิดหน่อยนะครับสำหรับการประกวดกาชาของเดือนนี้ แต่คราวนี้ซันก็จะมาแนะนำสำหรับคนที่ถ่ายรูปแล้วยังไม่ได้รางวัลละกัน หรือว่าคนที่ยังไม่ส่งมาไม่รู้จะถ่ายแบบไหนดีนะครับ หลักๆคือมาดูที่ตั้งค่ากันครับ ตรงฟันเฟืองนะ ซันแนะนำว่าให้ติ๊กออกให้หมดนะครับ เพื่อที่มันจะได้ตั้งค่าได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่ติ๊กออกแบบนี้เลยนะครับ อ่า ให้เหลือคำว่า yourself อันบนพอครับอ่าพอเหลืออันบน yourself เนี่ยมันก็จะเห็นแค่ตัวเองนะครับ แล้วก็ติ๊กอันล่างสุดครับ มันจะเป็นการเอาพวกไอคอนต่างๆออกนะครับ อ่า ติ๊กให้ดูนะ อ่า เห็นไหม มันก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาบังทัศนียภาพนะฮะ หลังจากนั้นให้แคปรูปแล้วส่งมานะครับ แต่คราวนี้ครับ ซันก็บอกเพื่อนๆแล้วว่า กติกาของซันเนี่ยชอบเป็นแบบครึ่งตัวนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องมาเรียนรู้วิธีการซูมนะครับ ทำไงเป็นครึ่งตัว นี่ครับ ด้านขวาสุดสามารถซูมเข้าซูมออกได้ ถามว่าทำไมต้องซูม เพื่อที่จะได้เห็นรายละเอียดกาชาชัดๆครับ เพราะบางคนเนี่ยกล้องมือถือรายละเอียดจอเนี่ยอาจจะยังแบบไม่ละเอียดมากนะครับ แล้วก็ทางซ้ายมือจะเป็นความสูงต่ำของตัวละครนะครับ นี่ แต่จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับระยะภาพนั่นแหละ เออ เนี่ยครึ่งตัวของซันก็ประมาณนี้ก็ได้นะฮะ แล้วก็แคปถ่ายรูปมา เนี่ยครับ หรือบางคนนะครับอาจจะใส่ emotion หน่อยนะฮะ อืม ไม่ว่าจะเป็นการ movement นะครับ นี่ ให้มันวิ่งอะไรแบบนี้ครับ เป็นต้น ให้มันกระโดด ให้มันดีใจ ให้มันปรบมือ ให้มันส่งจุ๊บ อะไรอย่างเงี้ย ได้หมดเลย แล้วก็แคปมา เนี่ยครับ ตรงตั้งค่า ติ๊กแค่อันแรก แล้วก็อันสุดท้ายแค่นั้นเองครับ สามารถทำให้มันยิ้มได้ไหม ในส่วนของ face ได้นะครับ ให้มันหัวเราะนะฮะ อืม ให้มันทำหน้าโกรธ เออ ดูมุ่งมั่นดี ให้มันยิ้มข้างเดียวหลับตานะฮะ อะไรอย่างนี้ หรือว่ายิ้มแบบแฉ่งเลยนะครับ แล้วก็แคปมา เนี่ยครับ เห็นกาชาชัดๆ ถ่ายครึ่งตัวง่ายๆ หรือว่าบางคนเนี่ย พื้นหลังอาจจะดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ รกนะครับ พอพื้นหลังรกเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องปรับเดฟนะครับ ชัดตื้น ชัดลึกนะฮะ ถ้าหน้าชัดหลังเบลอเนี่ย เขาจะเรียกว่าชัดตื้นนะครับ อืม ก็คือชัดแค่ตัวแบบนั่นแหละ นะครับ นี่ถ่ายมาก็ได้ภาพแล้วสวยงาม คราวนี้เรามาดูกาชากันบ้างครับ ของเดือนพฤษภาคมมีอะไรน่าสนใจบ้าง Seven Knights การแต่งกายของมันเนี่ยก็จะคล้ายๆกับแดนเซอร์นะครับ แต่ว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันก็น่าจะคล้ายๆธีมของคังคูไบนะครับ ในซีรีส์ของ Netflix นะครับ นี่ สีม่วงคือ รู้สึกว่านิยมสุดนะครับ อ่า เพราะว่าสวยที่สุดแล้วก็ชุดใกล้เคียงกับบาร์แดนซ์ที่สุดนะครับ อืม สวยดีนะครับ สีม่วง อ่า แต่ถ้าเกิดหลายคนรู้สึกว่ามันซ้ำกับชุดของแดนเซอร์ซึ่งเป็นอาชีพหลักอยู่แล้ว ก็เป็นสีอื่นได้ครับ สีนี้ก็นิยมนะครับ เป็นสีฟ้านะฮะ นี่ ดูสดใสดีนะครับ สีฟ้า เออ ลองดูนะครับ ธีมคังคูไบหรือว่าองค์หญิงพัดเหล็กนะ จากเรื่องไซอิ๋วก็ลองแต่งดูครับ อันนี้เหมือนพระเลย <laughs> เออ สีส้มนี่คือเหมือนพระเลยนะครับ อืม เห็นป่ะ สีส้มเหมือนจีวรเลยนะครับ นี่สวยดี นะ เป็นพระทิเบตเลยนะครับ สีเขียว สีเขียวส่วนตัวก็ ก็พอได้นะครับ เหมือนกับ ธีมแบบ นานาพืชพันธุ์ เป็นเจ้าแม่ป่าไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ในโคนต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเปล่า นะฮะ อ่า ดูผมบ้างครับ ผมเนี่ยคือ มีสีเงินสีทองนะครับ แล้วก็หัวสีทองนะฮะ อันนี้เหมือนฝรั่งเลยนะครับ ส่วนตัวชอบผมสีทองนะครับ แล้วก็ เออ สีนี้นะครับ ปิ่นปักผมสีทองนะฮะ แต่ผมสีน้ำตาลนะครับ สวยสุดแล้วนะครับ ดูเป็นมนุษย์มนาหน่อย สีน้ำตาลก็ดีนะครับ อืม ดูผมสีอ่อนลงมาหน่อยนะครับ สำหรับหมวกของผู้หญิงนะครับ มันก็จะเป็น เอ่อ คล้ายๆกับแม่ชีนั่นแหละ หรือว่าหมวกของบาดแดนซ์นะครับ นี่ เหมือนคังคูใบเลยนะครับ สีม่วงเนี่ย เห็นนะ สีเขียวก็มันจะเป็นผมสีทองแบบนี้นะ ดูเหมือนแม่ม อืม เหมือนแม่มแม่ชีนะครับ แต่แม่ชีเขาไม่ค่อยใส่สีเขียวไง นะฮะ อ่า สีส้มนะครับ ก็เหมือนพระเลย นะครับ พระชีทิเบตอะไรเงี้ยนะฮะ ส่วนสีเขียวก็ อืม ดูอินเตอร์ดีนะครับ อืม ที่เพื่อนๆใส่มาก็สวยดีนะครับ นี่ อันนี้สวยเลย พื้นหลังตัดกับสีฟ้านะครับ แล้วก็ส่วนหางส่วนตัวไม่ชอบนะครับ ไม่มีใครใส่มาด้วยนะครับ ส่วนหน้าก็ไม่ชอบนะครับ ไม่มีใครใส่มา ส่วนปากก็ไม่ชอบ ไม่มีใครใส่มา เราไปดูเรทกาชากันดีกว่าครับ ของตู้ตั๋วแดงเดือนนี้นะ ว่าจะเป็นไงบ้าง อ่า ได้หมวกนะครับ ของแม่ชี เออ หรือหมวกคังคุไบนั่นแหละ ได้ชาดนะครับ ได้ชาดสองอันแล้วนะฮะ อ่า ได้หมวกเนี่ยชอบเลยนะครับ หมวกผู้ชาย อ่า ได้หมวกของผู้หญิงนะครับ อืม ดูซิว่าเรทจะดีไหม อ่า ชาดสามอันนะครับ หางได้มา แต่ไม่สวย อ้าว ได้อันนี้มานะครับ ตั๋วนะครับ นี่ได้มาแล้วครับ สีม่วง สีดีพิมพ์นิยมนะฮะ บอกเลยว่าสีนี้แจ่มสุดแล้วนะครับ สำหรับธีมคังคูไบของซันนะ อ่ะ คราวนี้มาดูธีมองค์หญิงพัดเหล็กบ้างนะครับ Summertime Dreams นะครับ ที่บอกว่าเป็นองค์หญิงพัดเหล็กเพราะว่าเห็นมันมีน้ำเต้ากับ เอ่อ หลังพัดนะครับ อืม คล้ายๆกับในซีรีส์นิยายของไซอิ๋วเลยนะครับ นี่ สวยมากนะครับ สีเขียว มาดูประโยชน์ของกาชาแว่นกันบ้างครับ ชิ้นนี้เหมาะกับ Nameless นะครับ อืม ลดค่าฟรีของศัตรูด้วยนะครับ ส่วนหน้าตาก็เอามาใส่เป็นแฟร์นะ อืม ถือว่าใช้ได้นะครับ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะ คราวนี้มาดูประโยชน์ของกาชาชิ้นถัดไปครับ อ่า เป็นเพิ่มธาตุลมนะครับ ให้แมวหรือว่าทอใส่ก็ได้นะครับ ที่เน้นธาตุลม นี่ พอใส่แล้วก็เท่แบบนี้เลยครับ เหมือนกบ เหมือนใบบัวแปะบนหัว อาชิ้นที่สามครับ รับรองว่าสายสถานะชอบแน่ๆนะครับ กับบวกค่าโจมตีเผ่านะครับ แล้วก็สร้างสถานะไซเลนส์นะครับ ดีมากเลยนะ แล้วก็ส่วนปากครับ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ พอคาบไปแล้วมันดูเหมือนบังทัศนียภาพไงก็ไม่รู้ครับ หรือมันคือเหมือนอมก้อนอะไรก็ไม่รู้นะครับ เขียวๆ กลายเป็นดูตลกไปเลย แต่ว่าชอบวันนี้ครับ หลังพัดนะครับ เอาเป็นแฟร์อาวุธได้ด้วยนะครับ นี่เอามาถือเป็นแฟร์อาวุธนะ เท่โคตรเลยนะครับ หรือไว้ที่หลังก็ได้เท่ดีนะครับ มาดู rate กันบ้างครับว่ากาชาตู้ตั๋วฟ้าจะ rate ดีไหมนะฮะ ได้พัดเหล็กล้วนๆครับ อ่า ได้มาแล้วครับ ในส่วนของน้ำเต้านะครับ ได้หมวกมาอีกอันนึงนะครับ ได้หมวกสาม อ้าว มาแล้วครับ จบเลยนะครับ คลิปนี้ ยังไงก็ฝากร้าน Pay to Win ไว้แล้วกันนะครับ สำหรับการสุ่มในครั้งนี้